คณะกัลยาณมิตรในจังหวัดลพบุรีและใกล้เคียง ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญในพิธีบูชาข้าวพระ อาทิตย์ต้นเดือนมีนาคม ณ ธุดงคสถานชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี โดยภายในงานคณะสงฆ์ได้นำบูชาและขอขมาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งนำปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีบูชาข้าวพระ โดยมีการจัดเตรียมอาหารหวานคาวไว้อย่างปราณีต เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรธนพร วิมลสุทธิกุล กัลยาณมิตรหนูแดงตุ้มทอง เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ แม้ว่าจะเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 แต่ทุกท่านก็ไม่ขาดในการสั่งสมบุญสร้างบารมี ซึ่งพิธีกรรมงานบุญดำเนินไปอย่างเรียบร้อย ยังความปลื้มปิติแก่ผู้ร่วมงานบุญทุกท่านค่ะ